สวัสดีครั
สวัสดีค่
บ
สวัสดีครับ
ะ
เฮ้ยวันนี้เรามีโปรดิวเซอร์ชื่อดังระดับประเทศมาร่วมบ้าเกมไปกับเราด้วย และนี่คือรายการ
ใช่ สวยเกินเก
เย้ต้อนรับพี่แม็กซ์สลันด้วย
ม แฟนหงตัวจริงนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆ พี่แม็กเป็นคนดูลูกเกมได้เก่งมาก อยากให้พี่แม็กมาช่วยดูว่า เจ ดี Sport เราจะรุ่งไหม
จะรุ่งไหมนะอาจารย์นะ
ดูจากผู้เล่นแล้วเนี่ย ตัวผู้เล่นตัวคนเล่นจริงๆเนี่ยไม่ใช่ตัวผู้เล่นในเกมเนี่ย
อืม
ขาด
ขาดเลยนะ
อืม
ชะตาขาด
ขาด
น่าจะแพ้รวดวันนี้
กติกาของฉันหลังจากที่คราวก่อนแกได้กินของดีไปแล้วเพราะชนะเกมสุดท้าย
อืม
วันนี้เกมเดียวเลยถ้าชนะ
เอาบ้านกับรถมาเลย
อยาก กูยังผ่อนอยู่เลยนะ ถ้าเอาไปก็ต้องไปผ่อนต่อนะก็ได้อยู่นะไม่ติดนะตรงนี้เกมเดียวเลยรู้เรื่องตัดสินไปเลยอยากได้อะไรบอก
ไม่จริงๆต้องขอบคุณเจดำนะคะ วันนี้มีจอยเป็นของตัวเองแล้ว
อันนี้สวยจริง
ไงนี่
สวยมากๆเลยมี
สวยจริงสวยจริง
จอย
ทุกอย่างครบ
จากร้านเจ็ดโกยนะก็ไปติดตามได้เจ็ดโกยช็อปนะก็ขอบคุณน้องโกยด้วยอันนี้เป็นจอยที่ซื้อมาให้นักแข่งคนแรกของ เจ ดี Esport แล้วเดี๋ยวคนต่อไปนักแข่งคนที่สองคือนี่แหละอาจารย์แม็กซ์สลันนี่แหละ
เออ
เอางี้เอาไปอัลบั้มหนึ่งเลย
ทาบทามเลย
เอาให้ได้
<laughs>
แต่ข้อแม้คือวิธีการเล่นคือต้องเป็นเปิดหม่งเท่านั้นแต่มาต่อเกมสวยๆอย่างนี้ห้ามเข้านะอาจารย์อ่ะวันนี้หนึ่งเกม
โหด
อ่ะ
พี่เนนจัดตัวก่อน
เอ้ยโอคาชาโอคาชาไม่เอาแล้วค่ะ
ยังอยู่นะโอ้โหชัดชัดชัด
ชาชา
เลยเกมเดียวนะพี่นินนะไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นนะถ้าแกแพ้นะฉันจะให้แกพูดออกกล้องว่านินจะไม่แคร์
จ้ะ
เฮ้ยแพ้ไม่ได้ว่ะดิน
ถ้าแพ้มาก็จะโมโหทำได้แหละ
เออ เหรอต้องหน้าสั่นๆด้วยนะ
เจ๊เกมเดียวจริงเหรอแล้วไม่ได้ซ้อมเลยนะ
นี่แหละ
ไม่ได้เล่นมานานเลยอ่ะ
โหตื่นเต้นอ่ะ
เออ
เก้าอี้ก็ยังไม่ขนาดเลยนะ
อืมไปออกตัวซะแล้วยังไม่ได้เล่นโอ้โหแล้วเจ็บบานเลยดูดิฟานไดก็เจ็บ
โหเหมือนเหมือนจริงมากเลยอ่ะ
เจ็บบานเหรอ ก็เก่งแหละเป็นกองกลาง
อืม อืมนั่นจอห์นบาน
อ๋อ
อืม
จำผิดอีกแล้ว
โอ้ยติงตองฟานไดเจ็บเอาใครลงโกลชินี่ไหม
เอ้ยเรามีโรลองบองแล้วไง
อ๋อ
มาใหม่อ่ะ นี่ไงบวก
อ๋อมีตัวหลายตัวหลายอันนี้นา
เยอะมากเลยจาน
ใช่โอ้ยตัวนินเพียบเลยค่ะ
อืมดีจัง
เพราะว่านินเติมเงินไปไม่รู้เท่าไหร่ละ
อ่ะเฮนโด เฮนโดก็เจ็บ
เอนโดตอนนั้นเราใช้อะไรนะลอตเวลเหรอ
อ่าเออรอตเบลโอเคอย่าลืมเขานะ
ลอตเวลมีปะ
เหลือใครมั่ง
เจเจโอโคชะชะชะ
โอ้โหใช่ใช่อีกแล้วเหรอ
เออเขายังอยู่นะลองไหมล่ะให้โอกาสเขาหน่อยสิ
เอ้ยเดี๋ยวดีเจ๊เจ๊อย่าเพิ่งดีมีตัวอื่นไหมอะบอกบาไง
อ่าป็อกบาโอเคอ้าวใครไทยลาคิติช
อ่าบล็อกบาร์เล่น ไม่เร็ว
อืมลาคีดับแล้วกัน
อืมไม่ใช่เปิดไฟ
<laughs> อ๋อ ไหน
มีเดบรอยไหม
เดอะบรอยเดอะบรอยมา
เดบรอยนะ
เออเดอะบอยจานชอบ
เอ้ยแต่เดอะบรอยเขาบวกอะไรเจ๊
บวกสาม
โอ้ยเอาเปอร์ตีดีกว่าไหม
เรามีเปอร์ตีด้วยเหรอวะ
เปอร์ตีบวกห้าเห็นแวบๆตะเกียได้ไหม
อ๋อเปอร์ตีบวกห้าโอเค
เนาะดีกว่า
โอเคตามนี้นะ
จ้ะลุย
ลุยนะ
ลุยอืมเจอเลเวลหกสิบเอ็ด
พบกับคุณ ซีรับมาเฟียซีรับมาเฟีย
ฟีฟ่านี่เขาไม่หลับไม่นอนกันเหรอเข้ามาปุ๊บยังมีคนเล่นแน่นอน
โอ้ทั้งคืนจานฟีฟ่าหลายสี่เกมเขาฮิตเล่นทั้งวันทั้งคืนไม่ต้องพักเลยเจนไหนก็บอลได้โอ้ย
โอ้ ไม่คุ้นมากกับป๊อกบาร์ใส่ชุดลิเวอร์พูล
ตายแล้วกูขายของขนาดนี้จัดไปแล้วดูเหมือนสีชุดจะเหมือนกันด้วย
ดีเหมือนกัน
จริงเหรอ เขาไม่เปลี่ยนอ่ะ
ทำไมเปลี่ยน
ไม่เป็นไรสี่สามสามเนี่ยคือแผนที่เรียกได้ว่าดีที่สุดของคล็อปครับ
นี่
ใน
เล่น สี่สามสองหนึ่ง เมื่อไหร่
อิฟอายเมื่อนั้น จานพูดได้ออกอากาศได้เลยนี่ YouTube นี่มีแฟงรายการเอ้ยเป็นไงชุดยังพอได้อยู่นะ
<laughs> โอ้ เอานะ
พอได้พอได้
ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
เราดูที่กางเกงเป็นหลัก
อ่ะเกมเริ่มแล้วนะจ๊ะ
เฮ้ยโอ้โหเขาเล่นนิน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยนี่ยังงงกางเกงอยู่เลยอ่ะ
เฮ้ยอุ้ย
ยัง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 ไม่เป็นไรเอาใหม่
ยังไงบอลชนเสาดังยิง
นินเล่นให้เหมือนลิเวอร์พูลไงคือแรกๆต้องหวาดเสียวนิดนึง
เออ
ใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลจะลุ้นเยี่ยวเหนียวนิดหน่อย
จะเข้าใจ
เข้าใจครับนี่คือเล่นให้หมดสมจริงมาก
จะเข้าใจดี เอออุ้ยแต่อย่าสมจริงมากนะ
วันทูสวย
อืออ่ะขวางไม่ได้ครับ
อ้าวยังงงกางเกงกับเสื้ออยู่เลยอ่ะ
แม่เราเล่นมวยปั้มกันอยู่ แกแดงล้วน
ไม่ใช่แต่มันมันงงจริงเจ๊
แดงแบบแดงแดงอ่ะ เหรอเอาเว้ย เป็นไงจอยใหม่เป็นไง
เออดีนะ
ลื่นมือนะลื่นมือนะ
ใช้ได้ไหม
เออลืมเลยอ่ะ
เออเข้ามือนะ
เอาละ counter attack คือสูตรของคล็อปนะครับใช้เมื่อประมาณปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด
นี่
ซ้ายโอ้โหสุดยอด
มาแล้ว
มาแล้วครับเจดี Sport
ขอแว่นหน่อยอ่านชื่อไม่ออก
โรนัลโด เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โห
เปิดตีหนักเปียไงโดดไม่ขึ้น
อือหือเหรอ
มาดีมาดีขู่ขู่ไว้ก่อนอย่าให้เขาเล่นง่ายสวยมาก
เออค้ำไว้ก่อนค้ำไว้ดี
เอาละเว้ย
ยิงสิ
ยิงแม่งเลย้
เฮ ย
ค่ะ
ใช้ได้ใช้ได้เฮ้ย
ให้มัน
ได้ไหม
โอ้โห
รู้ซะมั่งนี่แฟนแฟนลิเวอร์พูลนะครับพวกเรา
เฮ้ยอย่าใช้คำว่าพวกเราสิเป็นบางคน <laughs> ที่ที่ไม่ได้เป็นแฟนลิเวอร์พูลคืออีนี่คนเดียวสองคนนี่เด็กหงคุณผู้ชมเฮ้ยพี่นินทรงดีขึ้นเรื่อยๆนี่แหละพอเกมเดียวเนี่ยก็ต้องตั้งใจแบบนี้นะเพราะว่าถ้าแพ้จะพูดกันว่านี่จะไม่แคร์
<laughs> สวย
เดี๋ยวดูลูกนี้นะคะ
ดูการแทงซะก่อนอื้อหือนิดเดียว
อ๋อที่จ่ายให้เขาเนี่ยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลิเวอร์พูลยังสามารถดันไว้ได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เบียดสิเบียด
ไม่มีเลยหรอกตรงเนี้ย
เฮ้ยโอ้โห
นี่โหหลังเราระดับไหน
ทางบอลดีทางบ้านก็ดีค่ะ
โอ้จานแน่นอนมากเลย อืมทางบ้านน้ำท่วมนะช่วงหลัง
พลิกสวยครับ
เฮ้ยตัวกลางนั้น
ไปเลยโอ้โหสุดดีมาก
ไป ดี
วิ่งหน่อยเพื่อนอือสิง
อือหือ เอาเว้ยแฮร์รี่เคนเจดีสปอร์ตมา
ปาดเข้ามา
วนกลับมาดีกว่า
อือหือ
ตัวกลาง
เอาชัวร์เอาชัวร์
อุ้ย
นี่แหละ
อุ้ยอือมายิงจังสันเดอสู
ลืมว่าเปิดตีทาง
ซ้ายเออคุยแต่เราตัดบอลดีจาน
ซ้ายค่ะ
อืมผมเน้นแบบ counter attack โอ้โห
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอา
เย็นเย็นเลยเย็นเย็นนิ่งๆเลยนี
คมคม คมค่ม
สุดยอดโอ้โห ต้องเลยตีมือไหนเอามือไหนเอาใหม่เลยมือนี้เลยเออ
ลิเวอร์พูลต้องอย่างนี้
เจ็บแล้วเนี่ยเล่นไม่ได้แล้ว
สุดยอดมาก
โอ้โหไปออซอซะแล้ว
เนี่ย
โอ้โหใจสวยมากเลยเยี่ยมมากครับ
นี่เป็นบอลสไตล์ลิเวอร์พูลนะ
counter attack ดีมากเลย
ซักผ้าขาวดีจังเลยอะ
โอ้โหดีดีดี
คืออะไรคะ
แอทแทกอะไรอย่างงี้
แท็ก
อ๋อ
ไม่มีใครรับมุกเลย
มัวแต่ดูเกม
ไม่มีใครรับมุกเลย
เคาน์เตอร์อีกแล้วนะครับเกมเคาน์เตอร์เป็นของเรานะครับวันนี้
ขนมมามาช่วยหน่อยเผื่อช่วยรับมุกได้ นะเนี่ยมาเกาะเกาะข้างหลัง
นี่ไปเจ๊ดูสิ
ไปแล้วครับ
เออมาเกาะเกาะข้างหลังหน่อย
สวยมากดีดีมากกลาง
หลอกหลอกให้ด้วยอ่ะ
สวยมากสวยมากสวยมาก
เฮ้ยโอ้โหไม่ต้องลองแล้วยิงเลย
ไม่ก็ตะเกียบเย้
อยู่เชียร์พี่ดำ
เหรอ
ฉันไม่ได้แข่งอืม
เปิดเกมมาเหมือนมิลานจะดีกว่านะครับ
นั่นน่ะดิ
เนี่ยปกติอยู่กับเจ๊ดำไม่เคยชนะใครพอมีพี่แม็กกับขนม
เชียร์
นี่ขนมเดินมาเนี่ยเนี่ย
เนี่ยรู้เลยว่าแบบ
แมนยูอ่ะกองแข้งชัดๆเลยอ่ะเวลานินเล่นอ่ะ
ที่ผ่านมาดวงถูกใครฉุดอยู่
เลอไอเกมมึงอะแหละ
อะเจ๊อะ
ดวงฉุด
<laughs>
เอ๊ะเขาขอพรเหรอเขา
เขาแหละติงต้อง เขาขอพอดขนมเขาขอพอด
ติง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 ไม่ห้ามหน่อยเหรอ
ภูมิภูมิใจในตัวน้อง ภูมิใจในตัวน้อง ภูมิใจถ้าแกไม่รู้เมื่อกี้เพลงที่ว่างนะ
ถ้าให้สังเกตนะครับมิลานไม่เล่นโยนเลยครับเล่นเจาะเข้ากลางอย่างเดียว
อืม ใช่ฮะ เอาพลิกได้
แบบนี้ เราเดาทางได้
อุ้ยสองคานแล้วครับ
โอ้โห
นี
คานของพี่นีนอันหนึ่งคานของน้องขนมอันหนึ่งครับ
่
ฮะ
สอง
บังไว้
จะดีเหรอ
คาน
บังไว้
โอ้โห
สวยมาก ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเลยเราปล่อยให้ยิงได้แต่ไม่ on target ครับ
นี่สมแล้วว่าเป็นเดอะคอปนะเราเนี่ย
นี่
แน่นอนเราต้องเชียร์
ขิงเก่งเหลือเกินนะเราเนี่ย
หมดเวลา
จบครึ่งแรกไปพี่นินนำสองศูนย์
ถ้าเสื้อคนละ
<laughs>
สีนี่เยอะกว่านี้นะ
อ๋อหมายถึงยิงเขาได้เยอะกว่านี้
<laughs> โดนยิง
ทำไมมีสีฟ้าด้วยอะ
นั่นกรรมการหนุ่ม
หนุ่มเลยลูกไป
ไปโอ้โห
โอ้โหยิงไกลเลย
โอ้ย
โดนแล้วโอ้โหตะเบะไปทีฮะ
เฮ้ย ใครอ่ะ
ใครวะน่ะ
เอ้ยยามแน่เลยที่ยิงอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลาบานูนเขาเป็นท่าดีใจเขา
ไม่ใช่เขาตับเบงอ่ะอ๋อ
ท่าดีใจเขาเออ
อ่ะให้ให้ให้ลูกนี้เพราะชิดคานเลยรับยากอยู่แล้ว
เออ นี่ฟาบิโอกวายาเรล่า
ไม่เป็นไรเพราะว่านินอ่ะอาศัยแบบว่าเวลาเล่นใช่ปะต้อง entertain คนดู
อื
คือถ้าชนะขาดมันไม่หนุก
ม
ไม่สนุก
ระวังนะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะระวังด้วย
ดอกแล้วนี่รักษาคอนเซ็ปต์ลิเวอร์พูลต้องแบบลุ้นลุ้นสุดยอดนิดนึง
ไม่แต่ถ้าเกิดแกชนะแกอะไรแกต้องบอกฉันนะอยากได้อะไรบอกเขานะแกต้องเน้นหน่อยนะ
เจ๊กวนอ่ะ
เยอะเลยนะ
เออต้องเน้นหน่อยเป็นเกียรติเป็นสีแก เจ ดี อี Sport
อุ้ย เจ๊หลุดมาขนาดนี้
เออก็ถึงบอกให้ตั้งใจหน่อยพระผาเซ่โดนแล้วมั้งกูว่า
คุมไว้บังไว้บังไว้บังไว้นี่ไง
เออเฉียบ
เหลี่ยม
ดีมาก
มากการคุ
บอกว่าต้องคุม
มาแล้วลูกนี้หลุดครับ ปีขวาโดนเบียด
มา
ล็อกสิ
เอา
ฝาวเปล่า
อ้าวฟาวสิคะ
เอ อ
โอ้ยเล่นแรงอ่ะไปต่อยเทนไฟเทนดีกว่ามั้งฮะซีหลับมาเฟีย
ดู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 เล่น
เอ้ยตัวนี้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่จะเอาตัวนี้นะแต่ว่าหลุดมาก็ได้อยู่
ใช่เห็นแล้วจะเอาตัวใช่ไหมแต่ดู
อุ้ย
ดูดู พลิกยิงดูพลิกยิงดู
โอ้ แฮร์รี่เคนโอ้โหเฉียบเลย
สุดยอดแทบไม่เชื่อสายตาแม้กระทั่ง
ตะกี้เขาหลอกนะครับเขาหลอกว่าจะจ่ายตัวข้างล่างแต่ไม่จ่ายครับเห็นจ่ายกับหลัง
ไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้หลอกจานมันจ่ายผิด เชื่อเหอะลูกเนี้ยมันจ่ายแรงผิดปกติเออ
จริงเหรอ
เจ๊พี่แม่เขาเป็นคนดูบอลเป็นไงอ่านขาด
อ่านขาดเหรอ อ๋อเหรอ
เป็นหลอกทั้งคนภาคเลยว่ะ
หมายถึงว่าอ่านขาดความเป็นมืออาชีพไปเยอะเลยเราอะ
อ๋อตะกี้โดนหลอกวะ
ใช่
พวกเราเนี่ยโดนหลอกใช่ไหม
เอา
ดู
ก็ว่า
เจ๊
ความใจเย็นในการต่อบอล
ทำไมคืนหลังตั้งไกลเลยเนี่ย
เอ้ยโอ้โหเฮ้ย
โหเริ่มหนักเว้ยเฮ้ยมิลานเริ่มใช้อารมณ์ครับ
เออ
เริ่มหนักละ
เอาแล้ว
ไม่เรามีหลังอยู่โอ้
เอ้
อ่า
ยิงนกตกปลา
ย
อืม
ขยายโกยเขาไหม
เหรอขยายไหมซื้อที่เพิ่มแล้วทำโกแบบแบบสองชั้นให้เขา ไอ้บ้าพอนำเขาหน่อยทำแอค
จริง นี่
นะเอเซลับมาเฟียนะถ้าแกดูช่องฉันอยู่แกคอมเมนต์เข้ามาได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าโอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เขาน่าจะคอมเมนต์เสร็จแล้วก็ unfriend เจ๊เลยอ่ะ
นิ่มๆนิ่มๆลูกนี้โอ้โห
อืม
เฟื่อฟ้ามากมิลาน
นี่ ไม่ใช่ unfriend แกละ unfriend ชันแม็กคนแรก ขิงเก่ง
ดูดูการจ่ายลูกนี้ซะก่อนดูเบียดดูดูโฉบดูโอ้โห
อุ้ยอุ้ย โอ้โห
หายหาย
จ่ายเพื่อนดิจ่ายเพื่อนโหจะจ่ายตัวนี้จ่าย
โอ้โหโดนอะไร
มันไกลไป
น้ำใจมีไหม
มีน้ำใจอะมีแต่ไม่มีน้ำเงินตอนเนี้ย ยืมตั้งสองร้อยได้ไหมพอดีเดือดร้อนแค่นี้
โอ้โหโอ้โห
แหมมีน้ำใจดีงี้ไอ้นี่ที่
โอ้
เบียดไว้เบียดไว้
ค้างไว้อะ
ยัง
เออ
ยกแล้วกันนะ
ยังยังไม่มึน
เอาเหรอ
อาศัยช่วงนี้
จ้ะ
มาไม่มีน้ำใจเลย เฮ้ยลุยแล้ว
ดูตัดหลังดูโอ้แซงนี่โอ้ล้ำหน้าเหรอ
อืมชัดเจนจ้าล้ำหน้าอ้าวท้ายเกม
วีอาร์ ไม่ได้เปรียบเลยเราปีนี้
เดี๋ยวอันนี้เอาเรื่องในเกมสิ
อ๋อเหรอนี่ไม่ได้พูด
อย่าไปเอาชีวิตจริงสิไปปมซะแล้วอะเราอะ
วี เอ อาร์ ไม่ดีจริงๆอ่ะ
เนี่ยขนาดในเกมก็ถูกเอาเปรียบ
เอาแล้วสิบนาทีสุดท้าย
อ้าวอ้าวดูดูดูหนึ่งสองดูชิ่งดูดู
อืม
อ้าวชิปมา
ได้อยู่ ไป
สวย
โอ้โหวางอีก อื
โอ้โห
โอ้โห
อบอกแล้วเข้าหนักแล้ว
อ่ะเปิดตีไป สวย
สวยครับโอ้ยเยี่ยมโอ้ไปแล้วโอ้หายอย่างนี้หายนินสวย
โอ้โห เฮ้ย โอ้สวยเลย
ต้องสามเอ้ยเม็ดอีกเม็ด
เอาไงอ่ะ
ยิงดิ
แล้วโอ้โหอีกเม็ด
โอ้โห
<laughs> มันตื่นเต้นไปหน่อยอ่ะว่า
เข้าแล้วอ่ะตะเกียมันทะลุออกไปเลย
อ๋อให้ลิเคนยิงชนคานเหรอยิงแรงไปเนาะ
เออ ไปรับจ้างทุบตึกไหม
<laughs>
แรงดีขนาดเนี้ยโอ้โหชิปให้อย่างหล่ออ่ะ
โอ้ยเพิ่งรู้ว่าเวลาแบบเดอะค็อปเตะในแอนฟิลด์คงรู้สึกแบบเนี้ยเนาะกองเชียร์มันมีผลไง
หืม อืมออกกองเชียร์เยอะ บ้า
เจ๊อยู่อะเจ๊เล่นไม่ดีพอมีพี่แม็กปุ๊บ
ยอด เราผู้เล่นคนที่สิบสอง
เลย เลยโอ้สงสัยนอกจากโดนยึดช่องแล้วช่องกูจะโดน split เป็นสามอันอีกด้วย เอาเว้ยทดเจ็บสามนาทีพี่นิน
ไว้ โอ้ยไม่ทันแล้วเสร็จแล้ว
ขอยลูกขอยลูก
สวยมาก
อ้าว เอาวนสิ
อ้าวหมดหรือยัง
อ่า
อ่าจบเก
ขนมพี่แม็ก
ม
เจ๊บอกว่าจะให้อะไรเราก็ได้เราเอาอะไรดีอ่ะ
นี่ขนาดว่าเสื้อแบบดูยากนะถ้าเสื้อดูง่ายสนามเป็นรอย
เดี๋ยวนะหน้าที่ขิงนะให้เขาขิงไหม
อ๋อเหรอ
เราไปกองเชียร์เราไปขิงซะเยอะเลย
ไม่ได้เรือลิเวอร์พูลเขาน่าจะเชียร์
เย
อ่า
คิง้นิดนึง
สามคนอ่ะให้เลือกมาอยากได้อะไร
อ่ะ รู้แล้วจะขออะไร
เชิญ
ก็ขอให้เจ๊เป็นเจ้าภาพเลี้ยงมื้อใหญ่ฉลองปีใหม่ให้จานขนมแล้วพี่นิน
โอเค
ชาบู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 
เป็นคนเผื่อแผ่ ชาบูชาบูชาบู
อ๋อหมายถึงว่าชาบูเจ๊ชาบูเจ๊อย่างนี้ใช่ไหมหรือไง อ๋อจะไปกินจะไปกินชาบูเออโอ้
ชาบูกินชาบู กินชาบู
โอ้น้องขนมโอ้ช่วยได้เยอะเลยไอ้สองคนนี้น่าเหลือหาเลยเมื่อกี้อ่ะตามนั้นชาบูหนึ่งมื้อใหญ่เดี๋ยวเราไปถ่ายบรรยากาศมาให้ดูด้วยฉลองปีใหม่
เย
Get Well Soon และพี่แม็กซ์สลา
เย้
อยู่ดีๆเดินมาก็ได้กินฟรี
โอ้โหโอ้ออกจอ
เออแต่เนี้ย
ออกจากจอไปเลย
โคตรโคตรไม่แฟร์เลยจานภาคกับนินเล่นแทบตายไอ้อันนี้มาคนเดียวมาแบบง่ายๆเลย
แล้วเดี๋ยวดิ มา
มาจังหวะสำคัญไง
เอ ออ่ะก็ฝากติดตามด้วยน้องขนมมีเพจด้วย
อ๋อคุณอาวงค่ะ
อ่าขึ้นมาตรงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็พี่แม็กซ์สลานก็มีเพจของค่ายเพลงของอาจารย์แม็กซ์ด้วย
ใช่ Five Entertainment นะครับ แต่ยังไงเร็วๆนี้อย่าลืมติดตามผลงานที่อาจารย์มา produce ให้กับ Get Well So บอกเลยเพราะมาก
เฉียบมาก
จริงๆเนี่ย
ใช่
นะ
เหลือกี่แค่เปลี่ยนน้ำร้องนำก็ก็จะเสร็จละ
โอ้ยคัดคัดก่อนคัดก่อนจะบ้าหรือไงอาจารย์ติ๊กตอง
ไม่ก็เนี่ยน้องทอมรูมเทอร์ตี้ไนน์เพิ่งมาก็ให้เขาอัดเพลงใหม่เราไปเลย
อ๋อเออ
สู้น้องตุ๊ดไม่ได้หรอก เชื่อเหอะน้องทอมอย่ามามาเดี๋ยวมาเสียงเสียงหล่อฮะ
อืม
มาแล้วมาเสียงหล่อฮะแล้วมันมันมันขัดกันขัดกับบุ
เออ ใช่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 
ขัดกับบุคลิกนะก็ฝากติดตามด้วยนะทางแฟนเพจเจ๊ดำแล้วก็ YouTube Jdumofficial กับรายการ
ค่ะ สวยเกินเกมวันนี้ชนะในเกมแรกเลยค่ะ เหมือนได้ถ้วยบอลโลกเลยอ่ะ
อ่ะพวกเราลาคนดูไปพร้อมกันเลยนะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ บอกแล้วน้องทอมไม่ดี น้องตุ๊ดดีค่ะ